สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in the Trying the Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเซเลน่านะครับ เกี่ยวกับเทคนิควิธีการเล่น การใช้ skill อะไรเงี้ย passive ของเซเลน่านะครับ ตอนอยู่ล่างล่างเอลสามารถใช้ skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้เพื่อเพิ่ม stack บนล่างอีกฝั่ง stack จะ combo กับร่างปีศาจนะ เนี่ยสมมติ มี skill วางกับดัก เนี่ยมันก็จะมี stack ขึ้นบนหัวนะครับ ถ้ามี stack เยอะเรายิ่งสามารถใช้ skill สองได้เยอะแล้วก็สร้างความเสียหายได้แรงนะครับ เนี่ยเราจะใช้ skill แบบนี้ก็ได้มี stack เหมือนกัน แต่พอเราเป็นร่างนี้ปุ๊บ เราก็จะกด stack เนี่ยเราจะพุ่งได้สองที ถ้าตัวไหนที่มี stack อยู่บนหัวนะ เราจะพุ่งผ่านได้สองทีนะครับ skill แรกของเซเลน่าเป็นวางกับดักแบบนี้นะครับ ส่วน skill ที่สองจะเป็น ปล่อยออกไปแบบนี้ ซึ่งเราสามารถปล่อย combo กับกับดักได้นะครับ
アリスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
เนี่ยวางกับดักไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ ปล่อยออกไปให้ผ่านกับดักไป มันก็จะกับดักก็จะไปโดนอีกฝั่งเหมือนกัน เราก็แปลงร่างแล้วเราก็ตี combo ไปเนี้ยครับ เรามาดูร่างร่างปีศาจกันก่อน ร่างปีศาจนี่ skill แรกก็คือจะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีธรรมดาครั้งถัดไปนะครับ แล้วก็จะกระโดดตีด้วย เนี่ย กดไว้เรากดไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยตีเนี่ย แต่ถ้าเราตีตัวที่มี stack อ่ะ มันจะเพิ่ม damage ครั้งสุดท้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill สองเป็น skill พุ่งนะครับ พุ่งแบบนี้ พุ่งผ่าน แต่ถ้าตัวที่มี stack เราสามารถพุ่งผ่านได้จนกว่า stack จะหมดนะครับ เนี่ยอย่าง ตัวเนี้ยมี stack ปุ๊บเราพุ่งก่อนทีหนึ่งปุ๊บ stack หาย พอ stack ขึ้นมาใหม่ เราพุ่งได้อีกทีหนึ่ง เนี่ย stack ก็หาย แล้วเราก็พุ่งอีกทีหนึ่งพุ่งได้สามครั้งนะครับ สำหรับถ้าแบบเรา พุ่งตาม stack นะ เนี่ยปล่อยปุ๊บมี stack หนึ่งพุ่งไป stack หาย เนี่ย stack ขึ้นมาอีกพุ่งไป stack ก็หาย แล้วเราก็พุ่งได้อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ stack ของเซเลน่า แล้วก็วิธี combo skill นะครับ ถ้าแบบหัดเล่นใหม่ก็ปล่อย กับดักไว้ตรงขาตัวเอง แล้วก็เล็ง เนี่ยพอเราพุ่งไปโดนปุ๊บ เราก็เปลี่ยนเป็นร่างปีศาจ แล้วก็ ตี แล้วก็พุ่งออกมาแบบนี้จะสามารถพุ่งได้สองครั้งนะครับ ลองดูใหม่นะครับ ปล่อยกับดักไว้ แล้วก็โยนไป พอโยนไปปุ๊บ เราเปลี่ยนร่างเลยนะครับ เปลี่ยนร่างแล้วกด skill หนึ่งไว้ ปุ๊บ เปลี่ยนร่างกด skill หนึ่งไว้ เราพุ่งไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเราก็ตีธรรมดา แล้วก็พุ่งออกมาแบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็เป็น stack เหมือนกันนะ ต่อมาเป็นวิธีคอมโบอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบไม่ต้องวางกับดักก่อน เราโยนไปก่อนพร้อมกับดักเลยได้นะครับ แบบเนี่ยไม่ต้องวางตรงพื้นแบบนี้ เนี่ยปกติเราจะวางตรงพื้นแล้วปาไปแบบนี้ใช่ไหม แต่อันนี้เราสามารถปาไปก่อนแล้วโยน กับดักอะใส่ skill สองได้นะครับ เนี่ย แต่ต้องเร็วๆหน่อยนะ ปล่อย skill สองไปโยนกับดักไปเห็นไหมกับดักมันก็จะติดไปกับ skill สองเลย แล้วเราก็เข้า ถ้าแบบนี้มันจะ combo เร็วกว่าครับ แต่ว่าทำค่อนข้างยากนะ เนี่ย ถ้าแบบ ตัวไหนที่มี stack อะเราสามารถพุ่งผ่านได้นะครับ ผ่านตาม stack เราสามารถพุ่งได้หลายครั้งนะครับ skill สองตอน ล่างปีศาจ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนอยู่ล่างเนี้ยใช้ skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้ มันจะมี stack ขึ้นบนอีกฝั่งนะครับ เนี่ย skill หนึ่งปึ๊บ เนี่ยเราพุ่งได้ทีหนึ่ง stack ขึ้น พุ่งอีกทีหนึ่งเราก็พุ่งได้อีกทีหนึ่งเป็นพุ่งได้สามครั้งนะครับ ถ้าแบบเลี้ยง stack เวลา combo ก็ เนี่ยปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ปาให้โดน แล้วก็เปลี่ยนร่างกดหนึ่งก่อน พุ่งเข้าไป แล้วก็ตีธรรมดา แล้วก็กดสองเข้ามา ออกมาแบบนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมโบเซเลน่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยครับว่าเล่นยังไงประมาณไหนอะไรแบบนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เราจะเอาไปซับให้ hyper นะครับ ไปวางช่วยฟาร์มก่อนก็ได้นะ แล้วเราก็ไปรับเวลสองตรงกลางนะ เอาให้ได้เวลสองก่อน เราถึงจะ gank ได้
アリスには悪魔だけじゃなく、
เออเออปิงปิง
私のような可愛い子もいるのよ。
อืม โดน พูดเล่นนะครับ <laughs> อันเนี้ยโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนนะครับ เมื่อกี้พูดเล่น มานาหมด ยังได้อยู่นะ มานาเราหมดอะ ตันต่อเพื่อนเลยครับ มีโอกาสได้สูง เราวางแท็บวางแท็บโซนไปก่อนก็ได้นะ เนี่ยโซนให้เพื่อน จริงๆแล้วแท็บช่วยได้เยอะเลย ใช้โซนให้เพื่อนเนี่ยถ้าอีกฝั่งโดนแท็บปุ๊บเราก็ปาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันเข้ามานะโดนละ สวย โดนอีกหนึ่ง
私のような可愛い子もいるのよ。
ตัวนี้มันเคลียร์เลนช้าหน่อยนะครับ เราน่าจะได้กลางนะ หรือเปล่า สวย โดน ปาไปก่อนก็ได้นะไม่ไม่ต้องวางกับดักก่อนก็ได้ปาไปก่อนแล้วค่อยถ้าโดนปุ๊บเราค่อยเอากับดักไปวางก็ได้ เนี่ย โอ้โหอันนี้ดักไกลเกิน บางที เราไปแก๊งตรงไหนเราก็ปาโซนไว้นะ เวลาเพื่อนแบบโดนแก๊งอะไรเงี้ยเพื่อนจะได้รู้นะ มานาหมดพอดีกลับบ้านเลย
アリスには悪魔だけじゃなく。
เนี่ยพยายามวางวางเช็คป่าป่าบูหรือไม่ก็ป่าเลสนะ เพื่อแบบไฮเปอร์เขาซากแล้วแบบมาเอาคนเดียวเงี้ย เนี่ยหมดแต่พูด ปาสวนกลับไปเลย เราไม่ต้องเข้าก็ได้ เรารอคอมโบโดนครับ เล็งตัวหลังครับ อือหือ อ้าว โดน แข่งฆ่าไปเลย พยายามทำให้ไฮเปอร์เล่นง่ายสุดนะ ถ้าแบบเราป่วนตัวฟาร์มเขาได้ แต่นี้ตัวฟาร์มเขาหายไปไหนไม่รู้ยังไม่เห็นเลยเนี่ย โดนแบบนี้ อืม ปาสวนไปเลยนะถ้าเรื่อยๆซูมอะ ปล่อยให้ระเบิดก็ได้นะ ออกเป็นกระบองศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ครับถ้าจะ burst damage แบบแรงๆ แต่มันมี cooldown แต่ว่า burst แรงอยู่นะ เนี่ยถ้าแบบเราต้องไปช่วย gank จริงๆอ่ะเคลียร์เลนสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับให้ creep เราชนะเลน creep เราจะได้ดันพอดี ปาเผื่อกลับหน่อยนิดนึง สามซีซี ป้อมอืมป้อมไม่ได้ไม่ทัน เอาป้อมได้แล้ว ตีป้อมเสร็จเราก็ถอยเลย วางเช็คพุ่มนี้ไว้นะ เผื่อเขามาแก๊งกลาง สวย
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. Our turret has been
เพื่อนๆตีป้อมก่อนครับ
Your team destroyed a legendary.
ฝั่งนู้นน่าจะหลุดคนหนึ่งนะ อ๋อ สี่ วี เอส หนึ่ง เอ้า คือแบบ เกมเขาเล่น ห้าห้า ถ้าหลุดนี่คือผิดเหรอ หรือยังไง วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเวลาเรียกมา อืม อะไรวะนะ นึกว่าบั๊ก เราปายิ่งปาตันไก่ยิ่งตันนานนะครับ
私のような可愛い子もいるのよ。
สวย บอดี้เกิดชัดอะ อ่ะเดี๋ยวเขาพุ่งมาไปเนี่ย นี่สวนแม่ง ปาปาไปเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องเก็บ skill แล้ว เดี๋ยวก็โดนเองนะเห็นไหม พอโดนแล้วถ้าเราเลือดน้อยเราก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ ให้เพื่อนทำไป เพื่อนเราเกิดแล้ว โดนอีกแล้ว เราแค่แบบแค่ stun ให้เพื่อนแล้วก็ทำ damage ให้เพื่อนนิดหน่อยนะ มันเป็นแบบ assassin คล้ายๆกึ่ง support ตัวนี้ ต่อไปออกเป็น จะออกเป็นคิตตันเลยนะครับ ทำให้ skill แรง ถ้าฝั่งเลือดไม่เต็มหลอดนี่โดนทีเดียวตายแน่นอน นี่ปลาใหญ่ไปก่อนนะ ไม่เข้าอยู่เยอะ ถ้าเราเข้าไปเดี๋ยวตัวอื่นมารับอีก เช็คไว้ครับ แบบ เราพยายามโซนพื้นที่ให้ให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ให้เรามีพื้นที่เล่นเรื่อยๆ เราไม่ต้องเข้าก็ได้เดี๋ยวเพื่อนเข้า พอแล้วพอแล้ว รอตัว damage เรามาก่อนนะ โดนอีกทีนะ สกิดไปเรื่อยๆได้ โดนนะ พูดเล่น เอากูเชื่อเอานะปลาเผื่อกลับหน่อย ถ้าแบบเราอยากโดนชัวร์ๆรอรอเพื่อนสตันไปก่อนอะเราค่อยเข้าเราค่อยปา แบบเนี้ยแต่เนี้ยเพื่อนลากออกมา โดน ไม่ได้ตีนะ แจบฮันน่ามีโดดหลบด้วย มันหลบง่ายนะครับ skill ของเซเลน่า ต้องแบบ เผื่อไว้หน่อย ไม่มีแทงไม่อยู่นะให้เปิดเราไปรับ โดนเลลี่สาวฟรีแล้ว เพน วางไว้สองอัน นี่เรามาหยอกหยอกเฉยๆนะไม่ต้องเอา เราไม่มีตัว damage รอตัว damage ไป skill สองเนี่ยตอนตอนเราปาไปอ่ะเรากดค้างอีกทีนึงเนี่ย มันจะเป็นการดูแบบนี้ครับ ถ้าแบบเราไม่เลื่อนแบบอะไรเงี้ยกด skill สองแล้ว เราปาดูก็ได้ ตรงนี้แท็บสามแล้วครับ นี่ไง เป็นไง คิดคาดการณ์ล่วงหน้าไว้หมดอะ พูดเล่นนะ เมื่อกี้มันฟุก โดน เห็นไหม แล้วก็วิ่งครับ เลือดเหลือน้อย เข้า เข้าไปก็ตาย ไม่ต้องเอาตัวไปแลกนะครับ ใช้ไปในป่านี้ เดี๋ยวเราต้องไปเอาหลอดแล้วนะ เดี๋ยวโดนสวนออก เอื้อ เรียบร้อย เลดลี่หลังเกมมันก็ดูดเลือดแรงนะ ถ้าได้ยิงธรรมดา โบดี้เรายิงสู้ไม่ได้ ตั้งเป้า เล็ง ยิง โดน แอนแอนเลยได้ โดนกูชอนพอดี หยุดละลายเนี่ย ยิงเนี้ยยังไงก็โดนอะโอเคครับเพื่อนๆ แบบการเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะ แบบทำให้ ตัว hyper ฝั่งเราอะเล่นง่ายสุดนะครับ ทำไงก็ได้แบบโซนป่าวิ่งแก๊งบนแก๊งล่างอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้จะเคเลนช้าหน่อยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ